สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .6 นะคะ วันนี้ครูเพลินพิศ มาส่งคลิปนำเสนอการบ้านพวกเราเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม Scratch นะคะ ด้วยการโต้ตอบก็คือถามตอบนั่นเองนะคะ อันดับแรกเลยเราไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะคะ เว็บเบราว์เซอร์ตัวนี้ แล้วเราก็เขียนคำว่า Scratch นะคะ หรือใครจะสั่งหรือจะเขียนเป็นเว็บไซต์เลยก็ได้ก็คือ scratch.mit นะคะ .eod นะคะ edu แบบนี้นะคะ แบบนี้ก็ขึ้นมาค่ะ เนี่ยเราเลือกตัวแรกเห็นไหมคะ scratch.mit.edu นะคะ เราก็เลือกกดเข้าไป พอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บ ก็จะโชว์หน้าต่างแบบนี้ โชว์หน้าต่างแบบนี้ให้เราไปเริ่มนะคะที่ Scratch Creating กดเข้าไป ปุ่มนี้นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ พอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บ ก็จะโชว์หน้าต่างให้เราเห็น ให้เราปิดคำแนะนำวิดีโอตัวนี้ออกเลยนะคะ โชว์หน้าต่าง มีทั้งตรงบล็อกคำสั่งกลุ่มคำสั่งพื้นที่ในการทำงาน เวที แล้วก็ ตัวควบคุมของเจ้าสไปซ์หรือตัวละครนะคะ ในบทเรียนนี้นะคะ เราจะมาเขียนบทเรียนเกี่ยวกับการโต้ตอบของตัวละคร เราสามารถเปลี่ยนตัวละครได้หรือเคลื่อนไหวตัวละครได้ สมมุติครูบอกว่าครูไม่ชอบตัวสไปซ์เลยตัวแมว ก็เปลี่ยนได้ แล้วก็มาที่ตัวหน้าแมวตัวนี้นะคะ เพื่อเปลี่ยนตัวละคร ตัวละครจะเปลี่ยนเป็น ตัวไหนก็ได้อยู่ที่เราชื่นชอบนะคะตอนนี้ครูอาจจะเปลี่ยนเป็น นะคะ ครูเปลี่ยนเป็นม้าตัวนี้แล้วกัน พอได้ม้าตัวนี้เสร็จปุ๊บ อยากเอาตัวแมวออก กดไปที่ตัวแมวค่ะ หรือตัวเจ้าตัวสไปซ์นะคะ แล้วก็กดที่ถังขยะนะคะ ก็จะเหลือเฉพาะตัวละครที่เราต้องการ ฉากหลังมันไม่น่าสนใจทำยังไง ก็มาที่ฉากหลัง เพราะเขาเขียนแล้วว่าฉากหลัง กดไปที่ฉากหลังแล้วเลือกค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกฉากหลังแบบไหนนะคะ ให้เกิดความน่าสนใจครูเพลินพิศขอเป็น อันนี้แล้วกันนะคะ ฉากหลังแบบนี้ตัวละครจะให้อยู่ตรงไหนก็เคลื่อนได้เลื่อนได้ คลิกเมาส์เลื่อนได้เลยได้ตัวละครได้ฉากหลังแล้วเราไปสร้างโปรแกรมการเขียนโต้ตอบนะคะ โปรแกรมการโต้ตอบของตัวละคร เริ่มแรกให้ไปที่เหตุการณ์ค่ะ กดเมื่อคลิกที่ธงมาวาง ไปที่ตรวจจับนะคะ ไปที่กลุ่มคำสั่งตรวจจับ ไปที่บล็อกคำสั่งถามคุณชื่ออะไรแล้วรอ เอามาวาง เสร็จแล้วไปที่รูปลักษณ์ค่ะ ไปที่ กลุ่มคำสั่งรูปลักษณ์ และไปที่บล็อกคำสั่งพูดสวัสดี2วินาทีมาวาง แล้วเราเปลี่ยนคำว่าสวัสดีให้เป็นสวัสดีครับคุณ สวัสดีค่ะคุณนะคะ ผู้หญิงก็ค่ะ ผู้ชายก็ครับเนาะ สวัสดีค่ะคุณ อยากถามว่าคุณชื่ออะไรนั่นแหละ แล้วก็ยังอยู่ที่กลุ่มคำสั่งเดิมนะคะ แต่มาที่บล็อกคำสั่งคำว่าพูดสวัสดี เราต้องการคำตอบ เพราะเขาต้องการถามว่าคุณชื่ออะไร ฉะนั้นคำตอบที่เราต้องการใส่จะใส่ตรงคำว่าพูดสวัสดี ให้เราไปเลือกกลุ่มคำสั่งตรวจจับนะคะ เราไปที่คำว่าคำตอบเอามาวางตรงสวัสดี เสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือครูเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วทีนี้ครูจะลองเล่นดูนะคะ ครูจะลองเล่นนะคะ เล่นเราขยายใหญ่ได้ตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ยเวทีเนี่ยครูก็จะกดขยายใหญ่ แล้วครูก็กดที่เล่นคือกดที่ธงค่ะ เสร็จปุ๊บคุณชื่ออะไรเขาให้เราเขียนลงไป ครูชื่อเพลินพิศครูก็จะเขียนลงไป เพลินพิศนะคะ Enter หรือกดถูกนะคะ สวัสดีค่ะคุณเพลินพิศเห็นไหมคะ จบแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆทำได้นะคะ เด็กๆทำได้แน่นอน อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอลงในไลน์กลุ่มของห้องเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ